สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเลยนะครับผม พบกับบ่าวเคนคือเก่านะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวเคนก็พาพี่น้องมาแซ่บๆนะครับ ยำขนมจีนนะพี่น้องเนาะ ก็สิมีขนมจีนแหน่ ไข่ย่างฮังแหน่พี่น้อง สามหน่วยนะครับ ก็สิมีผักนะพี่น้อง ก็สิมีกระเทียม ในหอมเจียวนะครับพี่น้องเนาะ คือเก่าพี่น้อง ก่อนเบิ่งคลิปนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์บ่าวเคน กดติดตามด้วยนะพี่น้องเด้อ บ่าวเคนสิได้พาพี่พาน้องมากินอย่างแซ่บๆนะครับ ค่ำๆนะครับพี่น้องเนาะ มา บ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้อง โอ้ มันอยากเผ็ดจักหน่อย พริกมันเหลือนะพี่น้อง เอาใส่จักหน่อยก่อน <laughs> มันแซ่บนะพี่น้องเนี่ย เอามาผักก่อนพี่น้อง เอา มา มาพี่น้องมา คนจักหน่อยนี่ เอา คนจักหน่อย คนจักหน่อย มาเลยพี่น้องเด้อ ยำขนมจีนแซ่บๆเหมือนกันครับผม บ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้อง <laughs> บ่เว้าหลายนี่มันเว้าไปแล้วว่าติพี่น้องสิว่าเนาะ นะครับพี่น้องเนาะ เป็นสีสันนะครับพี่น้อง เอาพี่น้องมากินแซ่บๆเท่านี้ครับ ค่ำๆแลงๆเนาะพี่น้องเนาะ กินง่ายๆสไตล์บ่าวเคนล่ะพี่น้อง มา พี่น้องมา คำแรกแหกหมานพี่น้อง ม่วนนะคักแนวไอ้รถนี่ บ่า เอา ไม่ไก่นะ เอา พี่น้องมา ลืมกระเทียมเจียว นะ คือมันหอมขนาดพี่น้อง กระเทียมเจียวเนี่ย หอมดีคัก แกงคือเก่า ไข่ห่างๆพี่น้อง อื้อหือ เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องสงสัยเนาะ ยามดูดเส้นเป็นหยังคือหลับตาวะเดียว มื่นตาบ่ได้พี่น้อง ปวกบ่ได้นี่ <laughs> มันเข้าตาบ่ได้ มันบ่ถือว่าข้าวปุ้นดอก ตานี่ ดีดบัดเดียวเข้าตาบ่ได้เจ้า น้ำอยู่ไส น้ำอยู่ไสพุ่นเนี่ย พันเอาดีกว่าพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ ไข่ห่างหัง ไข่ห่างหัง อย่าใส่มือซะ เดี๋ยวพี่น้องนะ แซ่บอีหลีมา บ่กล้ามื่นตาพี่น้อง มันสิดีดเข้าตานะ มันสิเป็นลูกเลยพี่น้อง ขนมันออกเลย อื้อหือ แซ่บคู่มื้อแหละพี่น้อง บ่มีมื้อใดบ่แซ่บดอก แซ่บคู่มื้อคู่มื้อ บางคนเห็นปะ แซ่บตั๊ว เห็นลงคลิปยามนี้ก็มีแต่แซ่บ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  เห็นปะ <laughs> ของมันแซ่บเนาะ สิว่าไงเนี่ย มาเด้อพี่น้อง บ่แซ่บบ่แซ่บสิว่าสิบ่ แม่นบ่พี่น้อง <laughs> กุ้งหลงทางนี่ <laughs> ตัวเดียวเขาไหว แซ่บพี่น้องมื้อนี้ เริ่มฮ้อนแล้วเด้บัดนี้ เอ้า พาพี่พาน้องมาแซ่บซ้ำเลยพี่น้องเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับ กินยังบ่ซ้ำกันดอกพี่น้องเนาะ แล้วแต่มื้อสิกิน เอ้า สุดท้ายก็คือเก่าดอกพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องซอยกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ ฝากติดตามเพจนี้นะครับเด้อ กำลังใจให้บ่าวเคนเนี่ย จึงจะพาพี่พาน้องมากินหยังแซ่บๆ ยามค่ำๆ นะพี่น้องเนาะ เอ้า มื้อนี้บ่เว้าหลายใหญ่ห่างครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แล้วพ้อกันใหม่ครับผม